วันนี้จะบีมาทำอะไรนะครับ
จับจับตัวนี้ครับ
อื้อหือตัวอะไรครับ
แมงแมงจั๊กจั่นครับ
จั๊กจั่นนะครับ
ตัวใหญ่ครับแต่ว่า
ตัวใหญ่ไหมลองกินดูสิครับ
โอ้ต้อง
มันกินได้ไหมครับ
ต้องไปคั่วกันครับเนี่ย ครับผม
โอ้เทศกาลครับ ดูครับดูคน โอ้โห พี่ๆน้องๆพี่น้องกันทั้งนั้นเนาะนี่เนาะ
ครับ
มาช่วยกันเก็บเนาะช่วยเก็บช่วยกันกินเนาะ อันนี้ใครกำลังจะทำอะไรเนี่ย โอ้โหได้กันเด้อได้กันเด้อ ถุงถุง เอาเอาถุงหน่อยถุงหน่อย
ครับผม
เอาจับ
มันลงเรื่อยๆแต่ว่ามันลงนำ
อันนี้น้องกิ๊กคนสวยครับ แม่ไททัน ไหนไหนดูของดูของ
ลูกของว่าห้ามหวีเลย
โอ้ อันอย่างคนล้ำ คนเหลีย พอกินพอกับแก้ม ออกหรือเปล่า แมงมันได้ออกหรือเปล่า กระบี่ วันนี้ทำไมแมงมันออกอ่ะ
ออกครับเพราะว่าฝนไม่ตกครับมัน
ฝนไม่ตก
ครับแล้วก็อากาศร้อนครับ
อ๋ออากาศร้อนแต่พี่ว่ามันเย็นนะมันเนี่ย
แล้วก็
จะบีจะบีร้อนเองหรือเปล่า
ร้อนครับวันนี้ร้อนมากเลยครับ
จะบีทำอะไรมาถึงร้อนอ่ะ
เพราะว่า ไม่ได้ทำอะไรนะครับแต่ว่ามัน <laughs> แต่ว่าอากาศเหมือนจะร้อนนะครับเพราะว่าแมงเขาจะออกช่วงที่ถ้าอากาศร้อนแล้วมันจะลงมากินน้ำครับ
อ๋อมันจะร้อน เนาะอากาศร้อนแมงลงมากินน้ำ
อ่า ใช่ครับ
มันก็เลยโดนเราจับกินซะเลย
แบตแบต
ทีมงานก็กำลังตั้งไฟครับ ตั้งไฟเพื่อจะล่า แมลงจักโจ้ หรือว่า จักจ้าหลวง
โอ้ยิ่งดึกยิ่งมาขยันทำมาหากิน
อือหือ คนละไม้คนละมือครับ ใจทำอะไรครับใจ
นั่นจะไปด้าน
กำลังส่งแมงอยู่ครับ
โอ้
โอ้
มามานั่นนะกะบ้างว่าจะ
โหดูไฟดูคน
พอแล้วอ่ะ
ครับผม ช่วงนี้หาจั๊กจั่นครับ
<laughs>
ก็ต้องมีของแกล้มจั๊กจั่นด้วยนะครับ
เส้นแข็งโตโต โตโต
คอแห้งครับระหว่าง ในการเดินทาง มันก็ต้องมีการดื่มน้ำดับกระหายในอากาศ
ระหว่างรอ
อันอบอ้าว
อะไรอยู่ไหนเหรอเนี่ย
โอ้ ภูมิปัญญาชาวบ้าน กลางไว้ รอมันเข้าไปติดกับ ธรรมดากันแน่ คันแน่ๆ ได้กี่ตัวครับ
สามตัว
โอ้โห ของจริง อือหือ อันนี้ จากกับดัก
กินน้ำไหม
แมลงทับครับ แมงนูนเขียว ฮะ ไม่น่ะไม่น่ะ ไหน
แม่แม่ที่เก่งอะไรน่ะ
ไหน ไหน
ไง อาหาร
มัน
นี่
โอ้ เอาละปะโท นี่นี่ แมงนูนยักษ์ครับ เดี๋ยวกันเด้อ เจอกูหน่อย จับ
นั่นตอนนั้นทำโตนั่น แม่
นูนยักษ์
แม่ทำโตน่ะพี่เก่ง ใจโย
แม่นก่อ ไม่ใช่หรอเจอ ฮะ
ที่สองตัวพี่เก่งกินไหนมาผม
กินกิน กินหมด ละละ
ไม่เจ็บหน่อยนะ
ละ ฮะ
ถ้าถ้ามันร้องเสียงดังนะคือมันเป็นจุดที่มันจะเรียกชื่อผมว่า
อ่ะ
มันคือจุดผสมพันธุ์ไง
อ๋อเรา เราต้องทำให้มันร้องก่อนใช่ไหม
ครับถ้าเสียงดังไงเดี๋ยวมันก็มา
เสียงครับ ถ้าให้มันเสียงดัง
ครับ
ขยี้ขยี้ขยี้ต่อมเสียวมัน
ไม่ไม่ไม่เคยแค่จับติดเฉย
อ๋อนึกว่าต้องขยี้ต่อมเสียวมันด้วย
นะฮะเดี๋ยวมันจะมาเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนคนใช่ไหม
ครับ
ไหนลองขยี้ขยี้ที่มันจะร้องดังไหม
ไม่ไม่เคยแค่จับทีนี้มันก็ร้องนะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนจะมาครับ
เดี๋ยวเพื่อนจะมา
ครับอีกสักพักครับ
นี่เราหลอกมัน
อีกสักพักครับ
จะรู้ได้ไงว่ามันจะเรียกไหนมันบอกว่าเฮ้ยไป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 อย่างนี้หรือเปล่า
อืมไม่ใช่ครับพี่
ไม่ไม่ใช่นะ
ครับ
มันบอกว่ามามามาช่วยกูหน่อยมาช่วยกูหน่อย
มัน คือมันเป็นจุดรวมรวมมันกินน้ำ
อ๋อลงมากินน้ำอ๋อหิวหิวมาเมาจริงเว้ยมาจริง
ครับมาแล้วครับ
มาจริงมาจริง มาจริง
เอ้ยเพิ่งตัวแรกครับเดี๋ยว
จับดิจับดิ จับดิจับดิ
เดี๋ยวใจเย็นครับเดี๋ยวจะมาอีกเยอะอยู่ครับ
โอ้ยมาจริงเว้ย
ปล่อยปล่อยให้ร้องครับ
เฮ้ยไม่ปล่อยแล้ว
ปล่อยให้ร้องเยอะ
เสร็จโจรเสร็จโจรหนึ่งตัว
ยิ่งร้องยิ่งมาครับ
เสร็จโจรหนึ่งตัว
ถ้าไม่ร้องจะไม่มาครับ
อ๋อจับไว้จับให้มันร้องก่อน
ปล่อยต้องปล่อยให้มันร้อง
เนาะ
จับให้มันร้องก่อน
แม่กันนะ
ครับ ต้องร้องให้มันร้องนี่ครับมาอีกตัวแล้ว
ไม่ยิ่งร้องยิ่งมาไหมเดี๋ยว
ครับ
ผมจะเอาเมียผมนั่งตรงนี้ร้อง
เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่
ก็ให้พวกนี้ครับแมงนะครับ คือให้มันจะรวมจุดรวมครับพี่
อ๋อ
ครับ
ต้องมาที่นี่
ครับ
ที่อยากตายมึงมาที่นี่บ้างงั้น
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
ร้องเรียกมาผสมพันธุ์ประมาณนี้
อ๋อ
ครับเดี๋ยวมาแล้วมันจะมาเจอพวกเรา
อ๋อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะได้กันเท่าไหร่
ครับ
แบตก็จะหมดเอาเอาเข้าไป
แต่ช่วงนี้ไม่ไม่ให้ร้องครับ
ไม่ค่อยลองนะ
แต่ก็มานะครับเริ่มมาเรื่อยๆครับ
นี่ของผมก็จับไว้อยู่ ของผมก็จับไว้อยู่
จับเลยแล้วตัวแล้วเดี๋ยวก็มา
อ๋อจับไว้จับไว้จับไว้เออจับไว้สองตัวเลย
สี่ห้าตัว ครับ
จับไว้สองตัวให้มันร้อง
ไม่ได้มาพญาเนี่ย
อืม
เดี๋ยวก็มาครับ
โอ้จับไปอีกครับจับไปอีก
โอ้โห
แตกติกแตกติกนะครับโอ้
จับไปอีกจับไปอีกจับไปอีกเออให้มันร้องเยอะ
อืม
นี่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 
มาแล้วครับพี่ชนผมหนึ่งตัวนี่ครับ
ๆอ้าวมาจริง
นี่นี่นี่
นอนอยู่ตรง
ๆมัน
จับ
นี้นี่
มาจริงๆ
จับสิครับพี่
สงสัยเหยียบใส่แล้วนี่ตัวนี้
ทำไมไม่จับครับ
โอ้โห
นี่
ก็แล้วครับ
ไหน
ไปนี่แล้ว
มันหลายงานเนี้ย
มันต้องพยายามให้มันร้องเยอะๆเดี๋ยวเพื่อนจะมา
ต้องพยายามมันร้องใช่ไหมต้องทำยังไงให้มันร้อง
ครับ
เต็มมือเลย
พยายามฝึกนะครับ
นี่น่าศึกษาไหม
อืมนี่ครับ
อืมตอนนี้กระบี่ก็พยายาม
นั่นมาอีกแล้วครับชนผมหนึ่งตัวแล้วไปไหนแล้ว
ทำให้มัน นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ไปแล้วมันกำลังบินไปไหนแล้วก็
โอ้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 
นี่นั่นไงอีกตัวครับมาแล้ว
จับจับจับเอาถุงมา
ครับ
เดี๋ยวเราจะต้องเอาไป
แต่ผมจะล่อล่อให้มา
เอาไปใส่ใน
มาอีกตัวแล้ว
ไม่ตัวเหรอ
นี่ไงครับโอ้ชนโอ้ชนผมแล้วไปแล้ว
โอ้ยนี่ไง ขาตีน อือหือ
โอ้ย อ๋อไปแล้วสองตัวแล้ว
ถุงถุง
อีกว่าน้ำแจก
เอา มาดูผลประกอบการ เราข้ามคืนนี้ อือหือ พอมี
นี่ครับ นะนั่งอยู่ที่เดียวยังไรแม่ง
ไหนดู
อ่ะ นั่งอยู่ที่เดียวอ่ะ
อืมมา ใส่ถุง น่าจะพอกันแค่นี้ครับวันนี้เดี๋ยวต้องกลับไปคั่ว กินต่อแล้วมันจะดึกเกิน ดึกเกินจะเลยเวลาพักผ่อน
เดี๋ยวมันก็ลง
เฮ้ย มาอีก โอ้ เฮ้ยกำลังมากำลังมา จะกลับแล้วกำลังมาอีก เชฟใจจะมาคั่วแมง
อ๋อ เขากินฝีมือเชฟใจอ่ะ
จั๊กจั่น ที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้ให้กิน
เดี๋ยวเดี๋ยว เด็กติดช่วยกันหน่อยครับ
เออมาช่วยกันหน่อยดิจะกินด้วยกันก็ต้องช่วยกัน
อันนี้อันนี้ฝีมือ
เออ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 ช่วยกันช่วยกันเด็ดปีกต้องเด็ดปีกมันก่อนนะครับ แต่ไม่เด็ดก็ได้ครับแต่มันจะกายคอนิดหน่อย
แต่มันไม่อร่อยครับ
มันจะกายกายคอนะครับ
มันต้องเอาปีกออกก่อนครับ
เดี๋ยวเพื่อนก็มา มามาหน่อย
แต่ถ้าให้ดีต้องเอาขามันออกด้วยครับ
อ้าวจะทำยังไง
ครับ
เอาเอาขาออกไง
มันต้องมีกรรไกรอะครับ
กันไกลเหรอ
กรรไกรตัดขาออกเลยครับ
มีงับเนาะอ๋อมีงับอ๋อ
แต่ไม่ทันแล้วครับ
เออทำตัวเดียว ทำสาธิตสาธิต
ไม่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 มีเวลาอย่างนี้นะครับ
เฮ้ยสาธิตสาธิตหนึ่งตัวว่าถ้าถูกวิธีเขาต้องทำยังไง
อืม เราต้องทำเนี่ย ต้องเอาเอาขา
อันนี้ครับอันนี้อันนี้
เอาปีกออก หลุดติดปุ๊บ ปุ๊บแล้วก็ วางติดแล้วก็เอาตั้งใจนะครับนี่ขา หนึ่งชิ้น
อื ม
ถูกต้องเลยครับ
โอเคครับแล้วก็เอาให้หมดนะครับ
อืม
ครับผมต้องเอาหมด
มันจะไม่กายคอใช่ไหมถ้าทำแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่แล้วครับพี่มันจะจะกินกินง่ายครับ
มันจะไม่กายคอนะ กินง่ายนะ
ครับผม
สุดยอดนะตัวนี้พี่จองนะ
ครับผม ครับผม อ๋อปีกปีกนี่ไม่มาครับ
อ๋อต้องเอาอันนี้ออก
ต้องเอาต้องเอาให้หมดครับ
ปีกน้อยด้วย
ครับผม โอ้แล้วกินง่ายครับเลย
โอ้ย
ครับ
มันมี
หลังจากเด็ดปีก ไปหามาเด็ดปีกเสร็จเชฟใจก็จะทำการ ทอด ให้กินนะครับ
ทำการบรรเลงนะครับ
เอาเลย โอ้โห ยินยิบ
รอให้น้ำมันสะเด็ดหน่อยครับ
ให้เสียงมันเงียบเลยเนาะ
ถ้าเสียงมันเงียบถ้าเสียงมันเงียบก็มัน จะเริ่มกรอบแล้วนะ
ไฟเหรอไฟไฟต้องใช้ประมาณไหน
ไม่ต้องผ่อน
ก่อนแรก
จ้ำกันผ่อน
อ๋อไฟแรงก่อนเนาะ ไฟแรง
ให้น้ำมันสะเด็ดก่อนครับ
อ๋อแล้วเราค่อย เบาไฟ นี่เป็นเทคนิคการทอด แมง ของ เชฟใจผู้น่ารัก
จ้าจ้า
<laughs>
เฮ้ ไอ้นอเลยว่าอีหยังว่าคุมอยู่ให้บอกว่านี่
อันนี้ อันนี้อันนี้ ใช้ไฟอ่อน ปรุงอะไรไปไปแล้วครับเชฟใจ
เกลือกับผงชูรสครับ
อ๋อใส่เกลือกับผงชูรสครับ
เกลือกับผงชูรสเดี๋ยวเราค่อยมาโรยรสดีอีกทีหนึ่ง
เกลือผงชูรสแล้วก็
มันเพื่อความกลมกล่อม
ปิดท้ายด้วยรสดี ไก่ เป่าเองที่เองครับ อย่าเป่าให้กันครับ โควิดครับ แต่ไม่เป็นไรพวกเดียวกัน ชิมเนาะ
ชิมครับชิมครับ
ชิม โอ้โห ต้องหัวไม่มือ ท้ายสุด
เราต้องคลุกเคล้า ด้วยรสดีก่อนนะครับ
โอ้โห โหเยอะไปก่อนเนี่ย
ไม่เยอะครับ
ว่าอะไร โอ้โห
คลุกเคล้าด้วยรสดีครับ
ผงนัว รสดี
ผงนัวผงนัว แล้วแต่ตามใจชอบครับ
แล้วจะจะได้ต่อ คลุกครับ เกลือ ชูรสรสดีงานนี้มันมาหล่นถึงมันหูไป
มีเค็ม
หล่นชัว
แล้วก็แบ่งใส่จาน จัดไปฮะ
ไม่ต้องถอนไม่ต้องโกน
ครับ
สูตรนี้ไม่ต้องถอนไม่ต้องโกนหล่นชัว
แบ่งใส่จาน จานจานยังอยู่ไหมครับจาน
เอาชิมก่อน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 
เชฟเก่งชิมก่อนไหมครับ
โอ้โหเดี๋ยวก่อนฮ้อนเบ้ย
เฮ้ย
อือหือ บาดเอกชิมแล้วครับ
งาบ
ชิมเรื่อยๆครับ
งาบ
อืม
กำลังดีไหมครับ
ชิมมือหยุดกรอบ หอม
หรือว่าเค็มไปหน่อยหรือเปล่า
กันหนุ่ม พอดี ลำอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสิร์ฟเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสิร์ฟ
ไม่ไม่หยิบเลยครับหยิบเลย
นอกก่อนนอกก่อน
ไม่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 มันยุคนี้มันยุคโควิดเราจะทำกันไม่ได้
ครับ ฮะ นั่นนะ
เสิร์ฟ
น้องล้างล้างมือมาหรือยังครับ
ล้างล้างล้างด้วยแอลกอฮอล์
อ๋อ นั่นนะ
อ๋อ
สองเป็นห้า
เอ้ย
ชิมสิมันเป็นยังไง
ขอบคุณครับ
งั้น
มันเป็นยังไงเป็นยังไง
พี่แก้วเดี๋ยวผมจะล้างดีๆจะกัน
อือหือ อีกอะมอขนาด
นี่เฮ้ยต้องยกนิ้วด้วย เฮ้ย
มันไม่ใช่แบบนั้นแหละแต่มันนี่มันต้องงี้
ครับผม
เอาพ่อบีเฮ้ยไม่ใช่ ตัวนั้นของพ่อบี
ล้างในแอลกอฮอล์แต่ละ
เฮ้ยของพ่อบีต้องตัวเล็ก
ขอ
ลำแต่ละเอา
ขอล้างในแอลกอฮอล์สักกำนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราเราไม่มีแอลกอฮอล์
แมงครับแมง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 
เรากินแต่น้ำเย็น
แอลกอฮอล์ล้างฆ่าเชื้อครับ
อ๋อแต่นี่เราแต่แต่นี่เสร็จ
ไม่ไม่มีแอลกอฮอล์เราเราไม่สนับสนุนกินแอลกอฮอล์ครับ
ว่ามันไม่ดีครับแต่นี่เราจะเอาเอาจะเอาจิ้มน้ำเย็นเลยเหรอ
ลุย ลุยเลยครับ
ครับ
ครับ
โอ้โห
จิ้มกับเจลล้างมือนะครับ
สุดยอดครับสุดยอด
โอ้โห
อืมสุดยอด
วีระไหม
มอคคาวีระ
วีระ
อืม
อืม
นี่ละ เราจะ
ร่ำลากันแล้วใช่ไหมครับ
ติดตามกันตอนช่วงต่อไป
ช่วงอวสานนะครับ
หรือไอ อี พี ต่อไปว่าเราจะไปทำอะไรอีก